สวัสดีครับ วันนี้ ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Mazda สอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้เวลาเสียบดอกกุญแจนะครับ จะมีไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบนะครับ ก็จะมีไฟ เอช โอ แอล ดี สีเหลืองครับกระพริบเหมือนกันนะครับ เวลาบิดสตาร์ทเงียบนะครับ ไม่มีเสียงไม่มีอาการตอบสนองใดๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนนะครับ ตรวจจับสาเหตุที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียน ระบบทุกอย่างให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ลงทะเบียนระบบต่างๆ จนครบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทำการตรวจเช็คโค้ดอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านทุกโค้ดนะครับ ไม่มีความผิดพลาดขึ้นมาบนจอแล้วนะครับ สามารถสตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับ เสร็จแล้วก็มาทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on หน้าปัดรถนะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจที่กระพริบนะครับ ไฟรูป เอช โอ แอล ดี สีเหลืองนะครับ ดับลงปกติทุกอย่างนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดมีอาการแบบในคลิปวิดีโอนะครับ รถสตาร์ทเงียบ รีโมทกดได้ปกตินะครับ มีไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบสีแดงบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการซ่อมแก้ไขถึงที่ถึงบ้าน ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ สามารถรอรอได้เลยนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะครับ